มาพบกับช่วงเวลาพิเศษนะคะ ในช่วงนี้ช่วงของภาพในดวงใจค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับ เอ่อ ดร.เจน ชาญณรงค์ ท่านเป็นประธานชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล และเป็นผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยค่ะ สวัสดีอาจารย์เจนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ภาพในดวงใจที่อาจารย์เลือกมานะคะ อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงเรื่องราวเบื้องหลังของภาพนี้ แล้วก็เอ่อ แรงบันดาลใจต่างๆที่เกิดขึ้นจากภาพนี้ อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ได้ครับ ก็ก่อนอื่นต้อง ต้องบอกอายุผมนิดหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
ปัจจุบันผมอายุ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ อาจจะดูเยอะนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย
อืม
เอ่อ ที่ ที่ ที่บังเอิญชีวิตผมเกิดไม่ทันหลาย ๆ เรื่องอะนะ ก็คือผมไม่เคยถวายงานพระ
อืม
ล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เลยนะครับ
ค่ะ
ผมได้รับทุนปี สองห้าสามสอง แล้วก็ เอ่อ ก็อย่างที่บอกอะ คนรุ่นพ่อเนี่ยเป็นคนที่ได้เคยถวายงาน แต่รุ่นผมเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็พอ
ค่ะ
พอ พอเรียน เรียนเสร็จมาจบมาการศึกษาอะไรต่างๆ ท่านก็ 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 เอ่อ ก็เริ่มประชวรเริ่มอะไรต่างๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกผมไม่เคยถวายงาน แต่ว่าจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าผมไปถาม ไปถามผู้ใหญ่นะครับว่า เอ๊ะ ในอดีตคนที่ทันท่าน คนที่ทันแล้วก็เคยถวายงานพระเจ้าอยู่หัวนะ ว่า
ค่ะ
ท่านเริ่มทรงเยี่ยมราษฎรเมื่อไหร่นะครับ
อืม
ก็ เอ่อ ก็ต้องเรียกว่าเป็น เป็นนักเรียนทุนรุ่นพี่ดีกว่านะครับ
ค่ะ
คำตอบที่ได้ก็คือว่าเริ่มจากประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ
อ่า ตอนนั้นท่านแปรพระราชฐานไปที่ไกลกังวลที่หัวหินนะครับ แล้วก็ เอ่อ ได้ ได้มีโอกาสทรงขับรถ แล้วก็ไปที่ตำบลหินเหล็กไฟอ่ะ จริงๆถ้าเราไปหัวหินปัจจุบันก็จะไม่ห่างเลยนะ
อืม
ห่างมาสัก ยี่สิบ กิโลเมตร
ค่ะอาจะแยก
แล้วก็
เอ่อ จากกรุงเทพเลี้ยวขวาเข้าไปนิดหนึ่ง ใช่ไหมคะ สักยี่สิบกิโล
ใช่ปัจจุบันยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ๆ
แต่ว่า ในวันนั้นเนี่ย รถ รถ รถพาหนะเนี่ย ราชพาหนะเนี่ยไปติดหล่ม แล้วก็เป็นรูปเนี้ยที่ผมค้นมาให้ได้ แล้วผมก็คิดว่าจุดเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเยี่ยมราษฎร
อืม ค่ะ
ก็พอรถ พอรถ รถติดหล่มเนี่ย ก็มีชาวบ้านมาช่วยนะ ที่ตำบลห้วยมงคล ชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกใครเป็นใคร
ค่ะ
แต่ว่าเห็นรถติดหล่มก็มาช่วย แล้วท่านก็เลย เอ่อ ทรงถามว่า เอ่อ ความลำบากของ ของชาวบ้านคืออะไร คำตอบที่ได้คือว่าจะขนผลผลิตออกจากหินเหล็กไฟไปขายที่หัวหินเนี่ย ด้วยระยะทางแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย มันใช้เวลา สอง วัน สอง คืน เพราะฉะนั้นผักเผิกอะไรเนี่ยเน่าหมด
โอ้
ไปไม่ค่อยทันนะครับ
ค่ะ
ก็ด้วยเหตุเนี้ย เอ่อ ท่านก็ทรงทราบถึงความทุกข์ยากของประชาชน เริ่มตั้งแต่วันนั้นอะนะ แล้วก็อีกไม่นานนับแต่วันที่รถติดหล่มเนี่ย ก็ราชการก็ส่งรถเกรดมาให้ แล้วทำถนนให้ใหม่เลย เพราะฉะนั้นเอ่อ
อืม
นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ ของทุก ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในรัชสมัยนะ ว่าหลังจาก
ค่ะ
หลังจากรถติดหล่มวันนั้นแล้วเนี่ย ที่ ที่ทุก ทั้งพระองค์แล้วก็ชาวบ้านต้องมานั่งกับพื้น หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วว่า เออ ท่านก็เริ่ม ทรงเดินสายรอบประเทศเลยนะ แล้วก็ปรับชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ภาพนี้ถือเป็นภาพที่ผมคิดว่าน่าจะประทับใจนะ เพราะว่าเป็นจุดที่เริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ แล้วภาพนี้ จากภาพนี้ได้ ได้ส่งผลยังไงคะอาจารย์ กับ เอ่อ การย้ำเตือนความทรงจำ หรือแนวทางการดำเนินชีวิต หรือว่าหลักการทำงาน หรือยังไง อาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมคะ?
ก็ในชีวิตวิศวกรเนี่ย มันก็ มันก็ มันอยู่กับเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ผมก็เข้าใจเมืองไทยในแง่ของเทคโนโลยีลงมาแล้วกัน เอ่อแต่
ค่ะ
แต่มีวันหนึ่งเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย วันนั้นเราก็เริ่มมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มันก็เป็นปัญหาใหญ่ ประธานชมรมในวันนั้นก็เข้าเฝ้ากรมสมเด็จพระเทพ ท่านก็
ค่ะ
ท่านก็ ท่านเจ็บพระศอ ท่านก็เริ่มมีปรารภกับเราว่า
อืม
บางที บางทีปัญหาเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศแล้ว เพราะว่าเดือดร้อนกันไปหมดเลย บางทีเอ่อ
ค่ะ
สมาชิกของชมรมควรจะรวมตัวกัน แล้วลองแก้ปัญหานี้ดูนะครับ
ค่ะ
ก็นั่นเป็นปีเดือนเมษาปี สองห้าหกสอง นะ เราก็ศึกษา
ค่ะ
เอ่อ ภาพของดาวเทียมต่างๆ ว่าจุดที่ไหม้อะไรต่างๆของไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน สำหรับการเผาในที่โล่งนะครับ ก็ค้นพบว่าที่ เอ่อ ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใจกลางของอุทยานแห่งชาติแม่ปิง แล้วก็ตรงเนี้ยมี มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นหมู่บ้านที่มีไฟป่าล้อมเลย ทุกๆปีจะมีไฟป่าเกือบๆ เกือบๆ สองแสน ไร่นะครับ แล้วก็
อ๋อ
เผาไหม้ซ้ำซากมาอย่างเงี้ย เป็นนับเป็นสิบๆปี เราก็เลยขับรถเข้าไปดูวันหนึ่งในเดือนกรกฎาคมปี
ค่ะ
หกสอง อะนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ เอ่อ ผมเป็น ผมเป็นวิศวกรนะ เข้าป่าผมก็ไม่ค่อย วันแรกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ก็เห็นต้นไม้ก็เขียวดีนะ
ค่ะ
ก็ดูไม่มีอะไร แต่หลังๆเนี่ยเราเริ่มเข้าไปคุยกับนักพฤกษศาสตร์นักวิทยาศาสตร์มากขึ้นก็ค้นพบว่าจริงๆภาพที่เราเห็นน่ะมันไม่ใช่ภาพทั้งหมดเพราะว่า
ค่ะ อืม
ต้นไม้ต่างๆเนี่ยมันอยู่กับจุลินทรีย์อยู่กับเชื้อราอยู่กับอะไรต่างๆสิ่งที่ไฟทำลายเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองไม่ค่อยเห็นเพราะอยู่ในดิน
ค่ะ
ดูต้นไม้ดูต้นอะไรต่างๆมันก็ขึ้นกลับมานะแต่ถ้าไฟเข้าบ่อยเกินไปเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ซึ่งหรือหรืออะไรต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันจะเริ่มสูญเสียแล้วจากจุดนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเราก็ค่อยๆศึกษามากขึ้นนะครับว่าเอ๊ะทำไมชาวบ้านเขาเผาป่านะด้วยแรงจูงใจอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเป็น สองสาม ปีที่ได้เรียนรู้บริบทประเทศไทยอย่างที่ไม่เคยเห็นเลยนะครับอย่างที่บอกคือเป็นวิศวกรเรียนอะไรมาความก้าวหน้าของเทคโนโลยีมาจากทั่วโลกนะแต่พอเข้าป่าก็เริ่มจากหนึ่ง
ค่ะ อืม
สอง สามใหม่นะครับแต่พอเริ่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันเริ่มได้คิดหลายๆเรื่องนะฮะสิ่งแรกก็คือว่าเราเราเหมือนเป็นคนที่สามที่เข้าไปอยู่ระหว่างคนสองคนท่ามกลางคนสองคนก็คือตัวชาวบ้านกับตัวราชการเคยได้ยินเรื่องตาอินตานาแล้วก็ต้องมีตาอยู่ไหม
ค่ะ จะอยู่ ค่ะ
ผมเป็นตาอยู่แล้วก็ไปดูตาอินกับตานาเขาก็ดูว่าเมื่อก่อนเขาอยู่กันยังไงเป็นสิบสิบปีแล้วก็ค้นพบว่าราชการเนี่ยส่วนใหญ่ความสัมพันธ์คือบังคับใช้กฎหมายชาวบ้านก็ไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นตาตาอินกับตานาก็ทะเลาะกันมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พอมีพอมีตาอยู่เนี่ยมันเริ่มมีคนที่สามแล้วมันเริ่มห้ามทับได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
หลายๆเรื่องเนี่ยมันก็สงบลงนะครับแล้วก็เราก็ไปค้นพบว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องไฟป่าเนี่ยต้องเข้าไปยุ่งกับปากท้องชาวบ้านแน่ๆต้องต้องยกสภาพชีวิตคุณภาพชีวิตเขาให้สูงขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นทางที่เริ่มเป็นทางหนึ่งที่เริ่มยั่งยืนแล้วแล้วก็เริ่มเห็นแล้วว่าทางที่ต้องเดินเนี่ยคล้ายๆกับการวิธีทรงงานของของรัชเกล้าท่านนะครับก็คือต้องค่อยๆมองว่าทำยังไงชาวบ้านถึงจะจะเริ่มวินเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้แล้วบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันไม่มีทางลดไฟลงได้นะครับ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
ตรงเนี้ยมันทำให้เราเข้าถึงคำสองสามคำที่เป็นเป็นคำในพระราชดำรัสนะก็คือเข้าเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนานะครับเข้าใจเนี่ยใช้เวลาพักหนึ่งนะที่จะเข้าใจว่าชาวบ้านเขาเผาทำไมหรือไฟเกิดเพราะอะไรอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าขั้นเนี้ยยังไม่ได้เป็นขั้นที่ยากที่สุดนะครับขั้นขั้นที่ยากต่อมาเนี่ยคือขั้นที่เรียกว่าเข้าถึงนะมันเป็นคำง่ายๆเองนะที่เราที่เราได้ยินผ่านหูมาตลอดเลยแต่ถามว่าเข้าถึงอะไรผมตอบได้แล้ววันนี้ก็คือเข้าถึงใจชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ราชการคือพูดง่ายๆคือต้องเข้าไปนั่งในใจเขาอะคำคำถามแรกวันแรกที่ชาวบ้านเจอผมคือเธอเป็นใครมาจากไหนที่ที่ถามกลับมาอีกคือเราจะไว้ใจผมได้แค่ไหน
อืม ค่ะ
คำคำคำถามพวกนี้มันจะกลับมาถึงคำว่าเข้าถึงแล้ว คำเข้าถึงก็คือว่าเขาคงเขาคงมองเราดีขึ้นแล้วก็อย่างน้อยก็คือ เอ่อมองเข้าเข้าไปนั่งในใจเขาได้คือพยายามจะเปลี่ยนใจเขา ให้คิดใหม่ทำใหม่จากสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำคือเผาป่าไปเรื่อยอะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อคำคำเนี้ย คำว่าเข้าเข้าเข้าถึงเนี่ยใช้เวลานะครับแล้วก็ใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดเลยเพราะฉะนั้นถึงจุดเนี้ยปากเปียกปากแฉะเลยแหละพยายามคุยกับทุกคน
อืม
แล้วก็ค่อยๆเข้าใจวิธีทรงงานของท่านแล้วว่าทำไมท่านต้องสอน ทรงสอนเราถึงเรื่องพระมหาชนกอะไรต่างๆเนี่ย
อา
ว่างานแต่ละชิ้นมันไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ
ในภาพเนี่ยจะเห็นนี่คือเอ่อแม่น้ำแม่ปิงที่เป็นเอ่อส่วนหนึ่งของเขื่อนภูมิพล สองข้างนี่สวยมากนะเพราะว่ามันเป็นแคนยอนแต่เชื่อไหมครับหลังจากถ่ายภาพนี้สักสองเดือนน่ะทั้งสองข้างนี่ก็จะเต็มไปด้วยไฟป่าหมดเพราะฉะนั้น
ค่ะอืม อืม
ความที่เราเห็นสวยอย่างเงี้ยมันไม่เหลือเพราะว่าเราไม่ไม่ตระหนักว่าเราจะต้องดูแลมันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสวยเนี่ยอยู่แค่สองเดือน ก็น่าเสียดายอะนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เอ่อ ตอนเนี้ยเอ่อสิ่งที่ที่วิธีการแก้ปัญหาไฟป่าของชาวบ้านเนี่ยก็คือยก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 ระดับปากท้องเขาให้ดีขึ้นนะครับ กลับมาสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือน้ำคือชีวิต ชาวบ้านตรงเนี้ยมันแห้งแล้งมากแม้จะเขียวอย่างนี้ก็ตามนะครับแต่พอถึงหน้าแล้งเนี่ยเนื่องจากมันขาดการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันไม่มีน้ำเหลือสักหยดหนึ่งเพราะฉะนั้นปลูกต้นไม้อะไรตายหมดเลย
ค่ะ
ชาวบ้านไม่มีอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นช่วงช่วงหน้าแล้งประมาณ สี่ถึงหก เดือนเนี่ยเนื่องจากเขาเพาะปลูกอะไรไม่ได้เลยเขาก็เลยเข้าป่าแล้วกลวิธีการเข้าป่าของเขาเนี่ย การใช้ชีวิตในป่าอะไรต่างๆการไปหาผลผลิตในป่าหาของป่าหรือแม้แต่ล่าสัตว์ก็ตามเนี่ยเพื่อให้เขาจุนเจือปากท้องไปได้เนี่ยมันทำให้มันเกิดไฟขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นต้นเหตุหลักอันหนึ่งแล้วนะครับ วิธีแก้คือบริหารจัดการน้ำนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็มาเข้าใจอีกคำหนึ่งว่าน้ำคือชีวิตเนี่ยเข้าใจด้วยใจเลยนะครับว่าน้ำคือชีวิตคืออะไร การที่เราทำฝายชะลอชะลอน้ำหรือป่าเปียกเนี่ยก็เป็น เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้ป่าเนี่ยรักษาความชุ่มชื้นไว้ได้แล้วน้ำที่เก็บไว้ อย่าเรียกเก็บเลยนะน้ำที่ตุนไว้ได้นิดนึงเนี่ยเพราะมันเป็นฝายชะลอมันรั่วตลอดเวลาเนี่ยมันจะเริ่มซึมลงดินแล้วไปเก็บไว้ใต้ดินเพราะฉะนั้นตัวป่าเองก็จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าป่าเปียก ก็คือห้วยต่างๆสองข้างเนี่ยมันจะเริ่มมีต้นไม้อื่นมาขึ้นแล้วแล้วด้วยความชื้นที่มีเนี่ย ตัวแนวห้วยก็จะจะกลายเป็นแนวกันไฟในอนาคตเวลามีไฟไหม้มามันก็จะติดห้วยเนี้ยแล้วไปต่อไม่ได้ละนะครับจริงๆแล้วมันก็คือตัวที่จะวิธีการที่จะลดไฟไม่ให้มันไปไหนไกล นะครับในป่าถ้าเราไปดูแผนที่จริงๆอ่ะจะพบว่า ห้วยเหล่านี้โยงใยกันเป็นใยแมงมุมเลยนะครับแล้วก็เยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำให้ห้วยเหล่านี้อุดมสมบูรณ์ได้เนี่ย นอกจากป่าจะอุดมสมบูรณ์แล้ว ไม่มีตะกอนไหลมาไม่มีน้ำป่าอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ตัวห้วยเองก็ยังเป็นแนวกันไฟต่อไปในอนาคตนะครับ เอ่อเมื่อเมื่อชาวบ้านเริ่มได้น้ำแล้วเนี่ยอันนึงก็คือว่าเราก็เริ่มเริ่มนำความช่วยเหลือเข้าไปในหมู่บ้านนะครับกรมน้ำบาดาลอะไรต่างๆก็เริ่มไปขุดน้ำบาดาลแล้ว สำหรับใต้ดินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนหมู่บ้านเนี้ยให้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านน้ำสูงขึ้น ปีนี้เป็นปีแรกแล้วแล้วก็หน้าแล้งตอนเนี้ยฝนเพิ่งหยุดกันเนี่ยจะเป็นหน้าแล้งปีแรกของเขาแล้ว แต่อย่างน้อยชาวบ้านก็เริ่มเห็นแล้วว่าเขามีน้ำ นะครับแล้วก็มีอนาคตมีอะไรแล้วเขาเดินมาบอกผมบอกว่าอาจารย์ ผมรู้นะว่าว่าว่าผมจะปลูกอะไรและขายอะไร ผมทำได้ทุกอย่างเลยแต่สิ่งที่ผมทำไม่ได้คือ หาน้ำและบริหารจัดการน้ำมันใช้เงินเยอะมากแล้วผมทำไม่ได้
อืม
ถ้าทำน้ำให้ผมได้ไม่ต้องห่วงละ ซึ่งเนี้ย
ค่ะ
ผมว่าจริงนะฮะก็คือ น้ำคือชีวิตนะถ้าน้ำเริ่มดีก็มาดูเรื่องดินเรื่องปุ๋ยอะไรต่างๆแล้วสักพักก็จะได้ผลผลิตทางการเกษตรที่มีค่าแล้วแล้วชาวบ้านก็จะ ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น จุดแบ่งระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เนี่ยบางครั้งเราเราอาจจะบอกว่ามันชัดนะแต่ในมุมในมุมผมผมคิดว่ามันเบลอมากเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่อ่ะก็คือชาวบ้านที่แต่งเครื่องแบบมาทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อสิ้นวันเขาก็ถอดเครื่องแบบเขาก็กลายเป็นชาวบ้านอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อการที่บอกว่าเข้าเข้าถึงเนี่ยมันต้องเข้าถึงใจของชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ไปพร้อมกัน
อืม
นะฮะ ก็เดือนกุมภาปีสองห้าหกห้าเนี่ยจะเป็นเดือน
ค่ะ
กลางฤดูไฟแล้วจะเป็นเดือนที่พิสูจน์แล้วว่าเอ๊ะถ้าเราพร้อมใจกันทุกคนอย่างเงี้ยเราสามารถลดไฟอันนี้ลงได้ไหมนะครับแล้วถ้าเราลดได้เนี่ยผมว่า น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ดีเลยที่จะเริ่มพิสูจน์แล้วว่าเออถ้าชาวบ้านค่อยๆเข้าใจมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถลดไฟป่าลงได้ไหม สาเหตุที่เราต้องลดไฟป่าเพราะว่ามันเป็น
อืม
สาเหตุของการเผาในที่โล่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับเป็นปลาปลาใหญ่ของเรื่องการเผาเลยที่ทำให้เกิดฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยกลับกลายว่าจากคนที่ต้องมาดูเรื่องฝุ่นเนี่ยกลับกลายว่าไม่ค่อยได้สนใจฝุ่นนะกลับไปดูต้นตอว่าฝุ่นมาจากไหน
อา
พอคนค้นพบว่ามาจากคน ก็ต้องเข้าไปให้ถึงใจคนเพราะนั้นกลับกลายว่า
ค่ะ
นักวิศวกรหรือนักวิทยาศาสตร์กลายว่าเป็นคนที่จะต้องมานั่งคุยกับชาวบ้านแล้วก็พยายามเข้าใจเขา ที่สำคัญที่สุดจะต้องพยายามเปลี่ยนใจเขานะครับผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือผมค่อยๆเรียนรู้วิธีทรงงานนะ น่าเสียดายที่ไม่ได้ถวายงานจะได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช้าเกินไปหรอกเพราะว่าเราทำงานไปแล้วก็มีโอกาสได้คิดแล้วก็เอาเอาศาสตร์พระราชาต่างๆเนี่ยที่ท่านทรงสอนและทิ้งไว้ให้เราเนี่ยเอ่อมานั่งนั่งคิดทีละข้อแล้วผมคิดว่า
อืม
ศาสตร์ที่มีเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ optimize ที่สุดแล้วมั้ง เป็นเป็นคำตอบที่ดีนะ
ค่ะ
แล้วก็สมดุลของทุกอย่างเลยที่ ท
อืม
ี่ ที่มีอยู่นะฮะ ผมลองใช้วิธีอื่นเหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมก็ลองคิดดูว่ามันมีวิธีอื่นไหมแต่สุดท้ายไปๆมาๆกลับไปว่าศาสตร์พระราชาง่ายสะดวก
ค่ะ อืม
แล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วได้ผล
อืม
ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่า หลังจากเดินเตาะแตะเตาะแตะตามรอยพระบาทไปเนี่ย ผมว่าเราอะน่าจะค่อยๆเอาจุดเนี้ยมากลับมาเริ่มใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกอย่างนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้จะทำให้
ค่ะ
คือศาสตร์ที่คิดไว้ที่ที่ท่านทรงทิ้งไว้กับเราเนี่ยผมคิดว่ามันมีค่ามากนะฮะ แล้วก็
อืม
ในในหกเดือนหลังเนี่ยเริ่มพอมีโควิดเข้ามาเนี่ยเราเริ่มซาลงเนี่ยสังคมก็เริ่มที่จะมองว่ายุคใหม่ของเราคืออะไร อะไรคือเอ่อคือชีวิตหลังโควิด อะไรเป็นกระบวนการที่เราควรจะไปหรือแนวทางในอนาคตที่เราควรจะไปนะครับคำตอบมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะว่าว่าเราควรจะใช้ป่าเนี่ยเป็น
อืม
เป็นกันชนนะที่จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันต่อสิ่งที่เรียกว่าภาวะโลกรวน
ค่ะ
คืออีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะเอาอุณหภูมิ
อืม ค่ะ
หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยเราอาจจะเบรกไม่อยู่เพราะว่าทุกคนก็ก็เห็นแก่ตัวกันไปหมดอะทุกคนก็รักความสะดวกสบายก็เผานู่นเผานี่กันไปหมดนะครับแต่ว่าป่าเนี่ยเราบังเอิญโชคดีอยู่ในเขตศูนย์สูตรแล้วมีป่าลักษณะนี้ที่เขียวได้ตลอดปีนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วป่าเนี่ยเป็นเครื่องจักรที่จะดูดตรึงคาร์บอนลงมาเก็บในต้นไม้และดินที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะผมว่าไม่มีเครื่องจักรไหนที่ทำอย่างนี้ได้ยกเว้นต้นไม้นะครับเราควรจะดูแลป่าของเราให้ดีที่สุดต่อไปให้อุดมสมบูรณ์นะอย่าไปเผาเขาในทางตรงข้ามฟื้นฟูเขากลับมาด้วยแล้วชาวบ้านที่เห็นในรูปอะไรต่างๆเนี่ยในรูปจะเห็นพระเนี่ยนะก็คือว่าเขาถ้าป่ารอบเขาอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะได้อย่างน้อยสุดเขาจะได้ทรัพยากรน้ำทรัพยากรดินที่อุดมสมบูรณ์ไปตลอดปีแล้วแล้วอันนี้จะเลี้ยงปากท้องเขาไปได้นะครับการดูแลป่าให้ดีที่สุดอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อันนี้คือโมเดลที่บ้านก้อหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่อันนี้ที่บ้านก้อครับก็คืออันนี้เป็นเป็นพื้นที่ที่เสื่อมโทรมแล้วนะเราพยายามปลูกป่ากลับมาแต่ด้วยความยากลำบากนะเพราะว่าความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องบริหารจัดการน้ำเพื่อไปเพื่อไปรักษาป่าใหม่เนี่ยปลูกป่าต้นกล้าอะไรต่างๆเนี่ยให้มันรอดคืออย่าอย่าคิดว่าการปลูกป่าเอาต้นไม้ลงหลุมแล้วเดินกลับบ้านแล้วมันจะรอดนะมันไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลประคบประหงมต้นกล้าเนี่ยสักปีสองปีให้มันตั้งตัวได้เราถึงจะปล่อยได้สิ่งที่เรียนรู้ของบ้านก้อทั้งหมดเนี่ยเราตั้งชื่อว่าบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์นะครับในภาพจะเห็นมีคนสามฝ่ายอย่างที่เรียนน่ะก็คือมีตาอินตานาตาอยู่ก็คือมีราชการชาวบ้านแล้วก็เราเป็นประชาชนกับกับกลุ่มธุรกิจที่อยู่ภายนอกแล้วก็สนใจเขาแล้วปัญหาเราอยู่ข้างใต้จะเห็นว่าเป็นปัญหาเรื่องไฟ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวงกลมเนี้ยเป็นทางแก้สำหรับผมว่าเป็นทางแก้ที่ยั่งยืนสำหรับไฟนะครับโดยที่เอาชาวบ้านเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ชาวบ้านก็ต้องเนี่ยมาช่วยกันหาน้ำทำดินปลูกพืชทำประมงทำปศุสัตว์แล้วก็อย่าลืมเรื่องความรู้ปัญญานะครับ ผมว่าภาพนี้เป็นทำเป็นภาพที่เราค่อยๆเรียนรู้วิธีทรงงานของพระองค์ท่าน
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ ก็จากภาพที่อาจารย์เลือกมาให้นะคะ เป็นภาพการทรงงานของพระองค์ท่านนะคะ นำมาสู่แรงบันดาลใจที่จะเป็นแบบอย่างที่ เอ่อ อาจารย์ได้ลงมือทำกันจริงๆนะคะ ทำแบบเรียกว่าไม่ย่อท้อเลยนะคะ เข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาต้องใช้เวลาแต่ว่าพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างที่ทำให้พวกเราได้ ได้เดินตาม ได้น้อมนำสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำไว้ แล้วก็ เอ่อ แนวทางต่างๆมาเป็นแบบอย่างในการที่จะ เอ่อ ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกันทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อาจารย์เจนเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่นำ เอ่อ แนวทางของพระองค์ท่านมาเป็นแบบอย่าง แล้วก็ได้ลงมือทำจริงๆ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ ดร.เจน ชาญณรงค์นะคะ ที่ได้มาเล่าถึงภาพในดวงใจ แล้วก็แรงบันดาลใจกับจสร้อยในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ